โหวดครับคีย์ C minor ครับ ความยาว สามสิบเจ็ด เซนครับตัวนี้ที่วัดได้ครับ ความยาวนี่ลูกโหวด ครับ บ่มีผลกระทบกันกับเสียงครับ มันจะยาวอยู่หางครับไม้ไผ่ปลายหาง มี สิบสอง ลูกนะครับ ตัวนี้เป็นขี้สูตรต่ำนะครับ เป่าง่ายครับ ลูกน้อยน้ำหนักเบาครับเฮ็ดจากไม้แห้ง C minor นะครับ มาไม่ในบันไดเสียง C minor มีตัวโน้ตอยู่หกตัวโน้ตครับ ซอล ลา โด เร มี ฟา นะครับ ตัวนี้สิมีหลายกว่าหมู่ปกติมีห้าตัวโน้ต ลองฟังเบิ่งครับ ครับมีหกตัวโน้ตนะครับสิบหกสิบสองลูกนะครับเป่าง่ายใช้ลมน้อย สอบถามได้ครับ รับจัดส่งทั่วประเทศ